อันนี้เราสร้าง Custom จี พี Tee ที่ชื่อว่า CadetCoach ครับ ก็จะช่วยเป็น เอ ไอ ที่ช่วยในการเตรียมตัวในการสอบเข้าเตรียมทหารในเหล่า ฐานบก เราลองใช้กันเลยครับ ถ้าเราลองกดนะครับ อันนี้เราเขียนว่าอยากสร้างทราบขั้นตอนนะครับ ได้นะครับว่าสอบภาควิชาการมีอะไรบ้างครับ ในการอ่านหนังสือนะครับในช่วง หก เดือนสุดท้าย แล้วเราบอกว่ามีเวลาว่าง สอง ชั่วโมง ตัว เอ ไอ นะครับก็จะวางแผนออกมา ตารางรายสัปดาห์นะครับ มี พละศึกษา รายวิชาก็ได้ พวกนี้เราสามารถพิมพ์พิมพ์หรือพูดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะพูดก็ ช่วยออกแบบตารางเพื่อทบทวนวิชาภาษาอังกฤษครับ อันนี้ก็จะเราก็สามารถพูดลงไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางทบทวน อาจจะอ่อนในเรื่องการกระโดดไกลเราก็ ถามนะครับ นะครับ ก็จะ ในตัว เอ ไอ ก็จะกล่าวถึงภาคทฤษฎีนะครับ ว่าในการกระโดดไกลเนี่ยเราต้องใช้แรงจากไหน นะครับ หลังจากนั้นก็ วางแผน ในการฝึกฝนนะครับ เราใช้ในการให้ช่วยติวภาควิชาการก็ได้นะครับ เช่น เรา กดขอสรุปหัวข้อคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็มีโจทย์ตัวอย่างนะครับ ให้ ได้ฝึกฝนทบทวน ครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ผมวางลิงก์ของ ChatGPT ตัวนี้นะครับ อยู่ในคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ โชคดีในการสอบครับ